สวัสดีครับวันนี้ผมเนทอโต้นะครับผมบอกแล้ววันนี้ผมจัดชุดใหญ่นะอันนี้ยังไม่หมดนะนี่ยังไม่หมดจริงมีคันนี้อีกคันหนึ่งเดี๋ยวรอตอนทำรีวิวผมดึงออกมานะครับก็ตามที่สัญญาไว้นะครับสามคันเจ็ดคันนะครับผมบอกแล้ววันนี้จัดเต็มเลยใครที่สนใจ All New Toyota Camry นะครับติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ รถเรามีให้เลือกหลายหน้าหลายแบรนด์นะครับดูทะเบียนได้เลยนะครับใครสนใจทะเบียนคันไหนนะครับเดี๋ยวไปชมตัวรายละเอียดพร้อมกันในคลิปนะครับวันนี้ผมจะรีวิวกับน้อง นะครับน้องไอนะครับนะสองคนวันนี้ผมบอกเลยว่าจัดเต็ม Toyota Camry Hybrid ที่นี่ที่เดียวนะครับทอโต้ นะครับรถสวยๆนะตัว Hybrid มีเริ่มต้นตั้งแต่ ปี สองพันสิบสาม นะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ในเฟรมนี้นะมีตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับแล้วก็สูงสุดเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับที่เรามีในคลิปนี้ตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่า สวย สุด จัด แน่นอนนะครับดูนะเป็นไง นะท้ายสวยๆเนียนๆกิ๊บๆแบบนี้ นะครับ นะรถเดิมๆนะใครสนใจนะครับ All New Toyota Camry Hybrid นะครับอย่าพลาดคลิปนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่ารถทุกคันนะครับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินหนึ่งปีนะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับรอคุณอยู่นะครับกับ All New Toyota Camry นะครับรถมีเยอะมาก นะครับรถมีเยอะมากนะครับตามที่สัญญาไว้จัดให้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่า จัดเต็มพอกรุบกริบน่าจะเยอะที่สุดในมีนบุรีแล้วนะครับกับหน้า All New โฉมนี้ตอนนี้วันนี้ นะครับใครสนใจ นะครับไปชม detail รายละเอียดพร้อมกันได้เลยนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พบกับผมสองคนจอเจียวจ้าวเหมือนเดิม
นะวันนี้เรามาอัปเดตอัปเดตสต็อกตามคำสัญญานะครับกับหน้า
นะฮะ
All New Toyota Camry นะครับวันนี้
ต้องบอกว่ากว่าจะรวบรวม
เออมันนาน มันนานมาก
ให้ได้แบบ
ใช่
แต่ละจุกแต่ละทีแบบนี้
มันไม่ใช่ว่ารถซื้อมาไม่ทันนะ
เออ
ไอ้คันนั้นมาไอ้คันนี้ล้างไอ้คันนู้นขายอะไรอย่างนี้
ปุ๊บ ขาย อ่าคันใหม่มาไอ้คันนี้ขาย
จริงๆวันนี้มีคันหนึ่งติดจองไปแล้วนะในคลิปเนี้ย
คันนู้นมาไอ้คันนี้ขายใช่
นะ
นะครับผม
แต่ว่าเราขอมารีวิวก่อน
อ่าติดจองสองคัน
สองคันเลยเฮ้ยเราไม่บอกเราไม่บอก
เออแต่ว่าเราเราขอมารีวิวก่อน
เราไม่บอกว่าคันไหน
นะฮะก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามาเรื่อยๆอยู่แล้วเรามาตลอดครับผมแล้วก็ได้
ขายได้ทุกคัน
rare item มาด้วย
ใช่
สำหรับรอบนี้เรามีตัว
ใช่รอบนี้ต้องบอกว่าพรีเมียมพรีเมียมทั้งนั้น
พรีเมียมเออถึงสามคันเลย
นะครับพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะพรีเมียมอุ้ยสี่ดิพรีเมียมอ่ะ
นะครับผม นะ
มีคันดำคันดำไงอ๋อคันดำไม่ใช่พรีเมียมอ๋อโอเค
สาม นะไฮบริด เออนะฮะสามคันเป็นสีขาวมุก
นะครับ อ่ะ
ตัวพรีเมียม
ใช่
สีดำมี สองจุดศูนย์ กับ สองจุดห้า ไฮบริด
ใช่ครับ
นะครับ
ต้องบอกว่าคลิปนี้เกิดแน่นอนนะครับสำหรับพวกเราทอโต้นะครับจากคลิปที่แล้วเจอไปแสนวิวเดี๋ยวคลิปนี้เอาใหม่
อ่า
นะกะรวม
นะฮะ
Toyota Camry เยอะที่สุดนะครับมีนบุรีสุวินทวงศ์ต้องที่นี่เลยนะครับทอโต้
ใช่
นะครับผมบอกเลยแล้ววันนี้เรามีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดแส นห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ใช่สิ
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ไม่ใช่สิ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
อ่านะเป็นตัวไฮบริด
นะครับราคา อ่า เป็นตัวไฮบริดเหมือนกัน
ครับ
อาร์ เก้าสิบเก้า ไปจนถึงราคา max สุดก็คือ
เก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้า
นี่นะไม่ไม่มีถึงล้านเลยนะ
นะ ไม่มี ไม่มีนะ
คลิปเปิดตัวเราที่ดูหลักแสนตอนนั้นมีล้านกว่า
ตอนนั้นคันนั้นมันล้านกว่า
แต่มันปีที่แล้วไง
ใช่ปีที่แล้ว
ตอนนี้ก็ไม่ถึงล้าน
วันนี้เราจัดให้ วันนี้เราจัดให้
นะครับผม อยู่ประมาณอยู่เก้า เก้าห้าเก้าสูงสุดของเราแล้วนะครับ
อ่า ถูกต้อง ใช่
ที่เรามีขายก็ใครสนใจนะครับ
นะครับ
หรือว่าหาอยู่รีบเข้ามาดูด่วนเลยนะครับเราวารันตีรถทุกคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่เดิมไม่แท้
อ่า ครับ ใช่ เช็คได้เช็คได้เรามีวิธีเช็คแล้ว
นะครับอ่าตัวรถ ประวัติศูนย์เป๊ะ
เดี๋ยวเราเช็คให้ดูต่อหน้าเลยได้
เออนะครับผมนะ
นะครับไม่ไม่ต้องไปรอขอที่นู่นแล้วนะ
เออนะครับ
เราจัดให้เลย
เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับ สนใจนะครับ
ใช่ครับ
ก็โทรเข้ามาไลน์องไลน์แอดมีนะครับ
อ่า ใช่ใต้ลิงก์วิดีโอจะมีอ่าลิงก์เพิ่มเพื่อนนะ
ครับผม ครับ
เป็น ไลน์ Official นะครับ แล้วก็มี
ครับ
Facebook ใช่ปะ
Facebook นะครับแล้วก็
อ่า
YouTube
อ่า
นะครับ แล้วก็เบอร์โทรเลย
ใช่ โทรที่เบอร์เร็วกว่า โทรที่เบอร์เร็วกว่า
ใช่ถ้าใจร้อนโทรเข้าเบอร์เลยนะครับผมนะ
ใช่ ไม่ต้องคุยไลน์เสียเวลาโทรเข้ามาเลยรถอยู่ไหมอยู่ครับ
ชัดเจน
add ไลน์จองรถแค่นั้นจบ
ถูกต้อง ถูกต้องครับนะ
ใช่อันนี้คือวิธีการได้รถที่เร็วที่สุด
ใช่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูคันราคาเบาสุดก่อนไหม หรือว่าไล่ตัวพรีเมียมก่อนเลย
ผมว่าลูกค้าอยากดูหน้าใหม่ แต่เราไม่พาไปดู
ใช่ไหม
เราไปดูคันนู้นก่อน
อ่านะ เดี๋ยวให้ให้ให้กอคลิปเอา
รอไว้ก่อน
เออนะฮะ
รอไว้ก่อน
ครับผมอ่ะ
นะรอไว้ก่อน
เดี๋ยวพาดูตั้งแต่คันแรกก่อนนะครับ ก็จะเป็น
อ่า ปีสิบเจ็ดหรือเปล่า
ปีสิบห้า
อันนี้ปีสองพันสิบห้า
ปีสิบห้าเราเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ศูนย์ให้ด้วย
อ่าใช่ คันนี้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดกับศูนย์โตโยต้าไปเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับผมเป็นคนไปเปลี่ยนเอง
ใช่ ใช่ เอ
นะ ผมเป็นคนไปเปลี่ยนเอง
อ ประวัติลงศูนย์นะ
ใช่ประวัติตรง
เช็คได้นะครับผมเปลี่ยนจริงนะครับ ไม่ได้โม้
ใช่ครับ
นะฮะ
คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็น Toyota Camry นะครับ
ครับ
ปี สองพันสิบห้า
ตัว สองจุดห้า Hybrid Navigator
อ่า Navigator นะครับ
นี่นะครับผม
คันนี้ก็จะได้เป็นตัวภายในสีเบจพวงมาลัยเป็นสี่ก้านใช่ไหม
ครับ
เป็นสี่ก้าน
สีก้าน นะครับ ตัวรถสีบอลรถหน่วยงานมือเดียวนะครับผม
นะครับ อ่า รถหน่วยงานมือเดียวนะครับ ทะเบียนสวยๆแบบนี้นะครับ ก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโล
ใช่ครับเป็นตัวโฉมกระจังหน้าเกล็ดปลา
หนึ่งแสน เกล็ดปลา อ๋อเราเรียกเกล็ดปลาเหรอแบบนี้
นี่ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่ว่าถึงเป็นตัว minor change ก็ยังใช้สีนี้อยู่นะ
ใช่ใช่เป็นสีเทาดำเมทัลลิก
สีของตัวกระจัง ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
สีเทาดำเงาเนาะก็เป็นรถระดับผู้บริหารใช้งานนะครับรถประจำตำแหน่ง
อ่ารถสวย ใช่ เดี๋ยวลองดูข้างในสำหรับตัวไฮบริดเนี่ย ตัวเบาะจะไม่เหมือนรุ่นปกติ
ครับผม
นะครับ ตัวเบาะก็จะมี
นี่นะครับ เป็นสีเบจตัดกับสีดำ
ลวดลายนิดนึงนะครับ ตรงพนักพิงนะ รถสวยๆแบบนี้
นะ
นะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าใช่ไหม
ครับ เป็นตกแต่งลายไม้ด้วย
เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ระบบนำทาง Navigator นะครับ เครื่องเสียง เจ บี แอล ชุดใหญ่
มีม่านหลังด้วยนะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับอากาศได้ด้วย
อ่ามี อ๋อมีแอร์
นะครับ
มีแอร์
นี่เห็นไหมนี่นี่ปีสิบห้านะ
มีแอร์
เบาะปรับอากาศได้ด้วยนะ แล้วก็มี nanoe mode ด้วยนะครับ
อ๋อกรองอากาศ
กรองอากาศนะครับกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้
เป็นไง
นะนี่มีแอร์
คือคันนี้คุ้มนะ เพราะว่าแบตเตอรี่เราเพิ่งเปลี่ยนให้นะครับใช้อีกยาว
นะครับใช้งานได้ปกตินะ
นะครับ มีระบบล็อกความเร็ว cruise control มาให้ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ ปุ่ม push start blind spot parking sensor คู่มือครบนะครับ
ครับ
book service ครบนะครับ มีให้หมด
ครับผม
นะครับ ระบบอำนวยความสะดวกก็จะมี wireless charge เนาะ
ใช่
นะมี wireless charge แล้วก็เบาะไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ คันนี้ก็ราคา ห้าแสน เอ้ยเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกแล้ว
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
ใช่
ไมล์หนึ่งแสนห้าเอ่อหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันโลไมล์แท้นะนะแล้วก็ตัวรถประวัติศูนย์ทุกระยะด้วย
อ่ะ ถูกต้อง
แล้วก็แบตเตอรี่เราก็เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ของศูนย์แท้เลยนะครับผม
ใช่ครับ นะ รถเราเนี่ยรับประกันโครงสร้างนะครับ ตลอดอายุการใช้งานทุกคันนะครับรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับทุกคันหนึ่งปีเหมือนกันเริ่มต้นนะ
ใช่ใช่ ครับผม
แล้วคันถัดมา
ส่วนคันนี้ก็เป็นโฉมเดียวกัน
คันถัดมา
สเปคเดียวกันนะครับ แต่ว่าปีใหม่กว่าเป็นปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด
ปีสิบหกจุดสิบเจ็ดที่พวงมาลัยเป็นกี่ก้านเนี่ย
เป็นสี่ก้านเหมือนเดิม
อ๋อยังเป็นสี่ก้านอยู่ต้องเป็นสิบแปดเนาะ
ต้องปีสิบแปด ต้องเป็นปีสิบเจ็ดปลายปี
อ่าใช่
นะครับ คันนี้ก็ขายอยู่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน
Toyota Camry Hybrid นะ
เออ
หกสี่เก้านะครับ
ครับ
นะราคาแทบจะชน สองจุดศูนย์ ตัว G อยู่แล้ว
ใช่ใช่นะครับ
นะครับ หกสี่เก้า Hybrid นะครับ ต้องบอกว่าราคาประหยัดและคือประหยัดน้ำมันด้วย
ใช่ครับผม
นะครับนะรถ
ประมาณ สิบแปด โลลิตร
สิบแปดถ้าขับจริงอ่ะอยู่ สิบแปด
สบายสบายเลยใช่
ใช่ไหม
จากการขับจริงนะ
เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า สิบแปด โลลิตรคิดดูนะครับคุ้มนะ
ตัวโฉมเนี้ย สองร้อยเก้า แรงม้านะ
สองร้อยเก้า แต่พอเป็น
ตัวไฮบริด
All New แล้ว สองร้อยสามสิบ กว่า
สองร้อยสิบเอ็ด
สิบเอ็ด ไม่เครื่องยนต์เดิมอ่ะ สองร้อยสิบเอ็ด
เอาเหรอ
มอเตอร์ไฟฟ้าอีก
อ๋อ
เอาแล้วค่ายเดียวกันปะเนี่ย
เอาแล้วนะฮะ นี่ศึกษามาค่ายเดียวกันใช่ไหม
เอาแล้ว ค่ายเดียวกันนี่
อ่าโอเค
ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่
สองร้อยบวกอะอะ
เออ
สองร้อยบวกบอกเลยว่าแรงถ้าแบบเดิมๆในรถ
นะ
standard size เนี้ยผมว่าแรงสุดแล้วมั้ง
อ่ะนะยังไงก็คันนี้
นะ อ้าวโอ้
หกแสน
มีนกเจิมด้วย
หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ กับตัวก่อน minor change
ก็ออปชั่นเหมือนตัว สิบห้าเลย
เหมือนกันเหมือนกัน
เออเหมือนกันนะครับราคาขยับมานิดนึงได้รถปีใหม่กว่านะครับ
นะครับ อ่า
นี่ไฮไลท์เอาคันไหนก่อนเฮียค่ะ
คันนี้ดิ
เอาคันนี้ก่อนนะ
อ่า
คันนี้เนี่ย สองจุดห้า ไฮบริด
อ่า คันนี้เป็นตัวไฮบริดเป็นตัวรองท็อป
ตัวรองท็อป ครับ
สำหรับโฉมนี้จะมีตัว สองจุดศูนย์ จี สองจุดห้า จี สองจุดห้า Hybrid แล้วก็ สองจุดห้า Hybrid Premium
พรีเมียมใช่แล้วนะครับผมนะก็เป็นเครื่อง
นะครับ
สองพันห้า ไฮบริด
ใช่
นะครับ ปี สองพันสิบเก้า แท้ๆนะ ไม่มีลากจดนะ
ไปสิบเก้าแท้หลังคาสลูป
อ่าหลังคาสลูปราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน
นี่ ไม่ข้ามล้านไม่ข้ามล้าน
สีดำ
แปดแปดเก้า สีดำไมล์แสนสองคันนี้
ป้ายแดงล้านหกนะรุ่นนี้
อ่ารุ่นนี้ล้านหกอีกรุ่นที่เหลือเนี่ยล้านเจ็ดล้านแปด
ครับผม ล้านแปด เออนะฮะถ้าเป็นตัวพรีเมียมล้านแปด
ใช่
นะ
นะ ถ้า
ก็คันนี้ออปชั่นไม่ต้องพูดถึง
นะ เยอะเยอะ ไฟหน้าเป็น projector lens นะครับ
เกือบเต็ม
พร้อม daytime running light นะครับแล้วก็ไฟแอล
สามเส้นด้วย
อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น
ไฟเลี้ยว แอล อี ดี
แอล อี ดี
ครับเซ็นเซอร์หน้าสอง
อ่า เซ็นเซอร์หน้า สอง จุดเซ็นเซอร์หลังสี่
ท้ายสี่
จุดนะครับ
ครับ
กระจกมองข้างนะครับ ปรับพับไฟฟ้ามี blind spot ให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้
อ่าใช่นะครับ
นะครับหลังคาสลูปนะครับเปิดพับยกกระดกได้หมดนะครับ
นะ นี่นะภายใน สีดำล้วน
ต้องบอกว่าภายใน
นะครับ เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่ง
โคตรอลังเลย
โอ้โหแบบหรูมาก
อลังมาก
เบาะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลายไม้เนี่ยของตัวไฮบริดเนี่ยจะต่างกับตัวเบนซินนะ
ใช่ครับ อ่ามันเป็นลายแบบไฮโซไฮโซหน่อย
เป็นลายแบบว่าไม้ไม้แก่
อ่าไม้แก่ ไม้แก่มันเป็นลายไฮโซนิดนึง
<laughs> เอ อ
นะแล้วตัวเบาะเขาก็มี memory seat มีอะไรให้เรียบร้อย
โอ้ยใช่ครบนี่แอร์เป็น dual zone นะครับ auto dual zone อุ้ยมีโหมดเยอะด้วย
ใช่ มีโหมดขับขี่ให้สี่โหมด
Eco Normal Sport
Eco Normal Sport แล้วก็ อี วีล้วนใช่
อี วีเบรกมือไฟฟ้านะครับ
ครับมีเบรก
เบรกมือไฟฟ้าของ Camry นี่ดีนะ คือเราไม่ต้องคอยเออไม่ต้องกดเปิดกดปิดนะครับ
เป็นออโต้
แล้วก็ซันรูฟก็ไฟฟ้า นี่เป็นไง
นี่เปิดพับยกกระดกเปิดได้หมดนะครับแต่มีแบบนี้ดีนะมันโป่งเพราะว่ารถ
นี่
Camry โฉมเนี้ยดีไซน์เขาออกมาแบบแบนๆแบนๆ
กว้างนะ นั่งสบายเลย
แล้วหลังคามันต่ำแต่พอเปิดซันรูฟปุ๊บหรือว่าแค่เปิดแผ่นกันเนี่ยมันก็จะรู้สึกได้ว่ารถเนี่ยโล่ง
สบายแสงรู้สึกว่าได้รับแสงอย่างเพียงพอ
นะครับ แล้วคันนี้ คันนี้ก็เลขไมล์น้อยนะครับเลขไมล์แสนสองนะครับระบบแอร์เป็น
แสนสอง
dual zone
ใช่ประวัติศูนย์เป๊ะนะ
นะครับ อ่า
นะครับคู่ม งคู่มือ
wireless charge นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีโหมดเบาะไฟฟ้าคู่หน้า
ครับผม
นะครับแล้วมีไฟ ambient light ในนี้ด้วย
อ่าใช่ นี่
ไฟ ambient light
ถึงถึงไฟเขาจะไม่สว่างแต่มี
อ่าสวย
นะ ถึงถึงจะไม่สว่างแต่มีนะ
ก็มีอ่ะเออก็มีอ่ะ
ไม่ใช่ไม่มีนะแล้วบอกเอ้ย
ใช่ ใช่
Camry ไม่เห็นมีไฟ ambient light มีนะ
ก็มีอ่ะ
แต่อาจจะไม่สว่าง
ใช่ขอแค่มี
แต่มีนะครับ
อ่ะตัวนี้ก็จะได้เป็นวิทยุเครื่องเสียงจอเดิมติดรถนะครับหลังคาซันรูฟก็
นี่นะครับ
รับประกันให้แน่นอนนะครับพวกม่านต่างๆใช้งานได้หมดระบบไฟอ่านหนังสือเนี่ยจะเป็น
แอล อี ดี
แอล อี ดี
ใช่สว่างนะ
นะครับ
ตอนกลางวันนะอาจจะดูไม่สว่างนะครับ แต่พอเป็นตอนกลางคืนพอเปิดไฟตัวนี้คือสว่างมากนะครับผม
ใช่ ใช่ครับ นะสำหรับตัวนี้คือ สองจุดห้า
ไฮบริด
ไฮบริด
ปี สองพันสิบเก้าโฉมหน้า
อ่ะ
All New Airbag เจ็ดใบ
จ้ะเดี๋ยวเขาแยกไม่ออกว่าไฮบริดกับไฮบริดพรีเมียมต่างกันยังไงเดี๋ยวให้ดูเบาะหลังนิดนึงไปดูเบาะหลัง
นี่ เบาะหลังนะครับ ตัวไฮบริดนะฮะ จะเป็น เดิมๆ
ใช่
เบาะแบบระดับเขาเรียกอะไร manual เบาะแบบ manual
อ่าเป็น เป็นเบาะ standard เดิมโรงงานนะครับที่เท้าแขนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีที่วางแก้วน้ำให้สองจุด
ครับ
นะครับตรงนี้ก็เปิดเก็บของด้านหลังได้นะครับตรงนี้พับเก็บได้อันนี้คือตัว สองจุดห้า ไฮบริด นะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับระบบแอร์ด้านหลังมีให้ตรงนี้มีให้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ยู เอส บี
ครับ
นะครับมีให้หลังคาสลูปมีให้
ใช่
นะอันนี้คือตัว standard นะครับ
ตัวไฮบริดนะม่านหลังไฟฟ้าเหมือนเดิม
ใช่ ม่านหลังไฟฟ้านะครับ control
ม่านข้างดึงมือแต่ว่าม่านหลังเนี่ยจะ
ด้านหน้าใช่
control จากปุ่มพวงมาลัยแล้ว
ใช่
นะครับ
ใช่แล้วนะครับมันจะไม่มีปุ่มเปิดปิดแล้วต้องไปกดที่พวงมาลัยเอา
อ่า ใช่นะครับผมนะ
นะครับ
ก็สวยๆอีกหนึ่งคันครับสำหรับตัวไฮบริดเครื่อง สองพันห้า ครับ แปดแส แปดหมื่นเก้าพัน สีดำสวยๆ ดุๆรถประวัติศูนย์
อ่ะ
ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โลครับ มาดูที่คันต่อมานะครับ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน
อ่ะคันนี้เป็นตัวเบนซินล้วนนะครับ เป็นตัว All New
เครื่อง สองพัน
สองจุดศูนย์ ตัว G
ตัว G
ปี สองพันสิบเก้า
ครับ
ปี สองพันสิบเก้า
ราคาเนี่ย
คันนี้ หูราคาถูกมากอ่ะ
แทบแทบจะชิดตัวโฉมก่อนเปลี่ยนโฉมอีกนะ
<laughs> นะ
จริง
ราคาขยับจากไฮบริดมานิดเดียวอ่ะ
นิดเดียวนะครับ คันนี้เปิดอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ป้ายแดงล้านสี่
ใช่ ใช่ป้ายแดงหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับ
นะครับผม
มือสองเราขาย
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ครับผม คันนี้ไม่แสนห้า
นะครับเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท โอ้ไม่แสนห้าด้วย
ครับ
นะครับ อันนี้คือเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ ไม่มีหลังคาซันรูฟแต่ระบบล็อกความเร็ว cruise control ทุกอย่างมีให้เหมือนกัน
นะ
นะครับ
ก็บอกเลยว่ารถสวยช่วงลงช่วงล่างดีหมดนะครับคันนี้นิ่มๆ
ใช่
แหลกเหลิกเดิม
อ่ะ
นะครับ ไม่มีเสียงกุกกุกกักกัก
ใครที่ กำลังมองหาตัวรถ Camry แหละ แต่ไม่อยากใช้ไฮบริดก็นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ แล้วก็ราคาต้องบอกว่าถูกมาก
ถูก
นะครับ ออกฟรีดาวได้นะ
ผ่อนเท่าไหร่หมื่นสี่
ผ่อนอยู่ประมาณไม่ถึง
หมื่นสี่หมื่นห้า หมื่นสี่ไม่ถึงเหรอ
ประมาณหมื่นสามนิดๆถ้าลูกค้ามีเครดิตดีนะ
โอ้หมื่นสาม
ขอดอกเบี้ยพิเศษ
นี่
ยิ่งผ่อนถูกลงไปอีก
นะครับ รายได้เป็นสองเท่าค่างวดซื้อคนเดียวจบนะครับหรือว่ามีอาชีพเสริมก็เอามาร่วมได้เลย
ฟรีดาวด้วย ใช่ นะครับ
นะครับ
นะผมจะบอกว่าป้ายแดงนะ
เจ็ดห้าเก้า
ป้ายแดงรถรุ่นนี้นะ ลูกค้าเนี่ยโดนดาวสองแสนสามแสนก็ยังผ่อนสองหมื่นอัพนะ
อ่ะ ใช่
ออกกับผมฟรีดาวทุกคันนะครับ ผ่อนอยู่หมื่นกว่าบาท
ใช่หมื่นกว่าบาททุกคันเลย
อ่า จริงนะครับผม
นะครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์แล้วตัวรถเรามี warranty หลังการขายให้หนึ่งปี
ใช่ครับ
นะครับตัวโครงสร้างตัวรถทั้งคันเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานครับ
ดูด้านในหน่อยไหมพี่
ได้เดี๋ยวให้ดูตัวธรรมดาว่ามันมีระบบอะไรที่ไม่เหมือนกับตัวไฮบริดบ้าง
นะ ใช่นะครับ
นะครับลองเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ข้างในมีอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยนะครับ หลังคานะครับ ไม่เป็นซันรูฟ
อ่าหลังคาไม่มี
ใครใครที่ไม่ชอบหลังคาซันรูฟนะ ก็ สองจุดศูนย์ เลยครับ แนะนำเบรกมือเป็นไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าจะไม่มีโหมดให้เลือกนะ
ใช่ครับ
ส่วนตัวพวงมาลัยไม่มี paddle shift นะครับผม แต่ก็มี cruise control ให้เหมือนเดิมนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เหมือนเดิม
ใช่
นะครับ แอร์ก็ยังเป็น auto dual zone แล้วก็ลวดลายไม้นะครับ ตกแต่งก็จะเป็นสีน้ำตาลนะจากตัวที่เป็นไฮบริดจะเป็นสีเทา
อ๋อมันมันเป็นโทนอีกสีหนึ่ง
ใช่ นะครับ ก็มี อ่า คิว ไอ Charger Wireless ครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้เหมือนเดิม นะครับ ออปชันเนี่ยอาจจะน้อยลงนะครับ แต่ว่า body นะครับ เท่ากันนะครับ body โครงสร้างเท่ากันนะครับ แล้วก็ระบบระบบเบรกเหมือนกันทุกอย่างนะครับผม แอร์แบ็กก็ได้เจ็ดใบเท่ากันนะครับ แต่ว่าแค่ออปชันเล็กๆน้อยๆนะครับผมน้อยลงไปเท่านั้นเองนะสำหรับเครื่อง สองพัน ตัว G โฉมหน้า All New ครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะโฉมนี้เนี่ยอ่ะต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับโฉมนี้เนี่ยตอนนี้ผมมีสีดำคันเดียวด้วยนะครับผม ไปดูในส่วนของตัวท็อปบ้าง
อ่ะนะแล้วที่เหลือ สาม คันนี้จะเป็นตัว สองจุดห้า Hybrid Premium ทั้งหมดนะครับ
ใช่
เรามีให้เลือก สาม คันเลยในวันนี้เนาะ
เป็นสีขาวล้วนๆ
ใช่ขาวล้วนเลย
ทั้งสามคัน
ขาวมุกขาวล้วน
นะฮะ
ขาวโคตรขาวชิบหายขาวมาก
<laughs>
นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองเออเป็นตัวท็อปสุดของปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ
ถูกต้องครับ
นะครับ สองจุดห้า Hybrid Premium สังเกตโลโก้ด้านหน้านะครับ จะเป็นแบบเต็มแบบนี้นะ
จะเป็นแบบว่าเป็น
อ่า
ครอบแก้วไหม
เป็น
เป็นเรดาร์
ไม่ อ่ามันมีเรดาร์อยู่ข้างใน
อ่านะฮะ เป็นเรดาร์เพราะว่าตัวนี้มันจะมีระบบ
ล็อกความเร็ว
อ่าเขาเรียกว่าอะไรช่วยเบรก
มี Adaptive Cruise Control มี Lane Keep นะครับ
อ่า
Lane Keep ก็คือการแจ้งเตือนขณะรถออกนอกเลน
ครับผม เขาดึงกลับให้อัตโนมัตินะก็ออปชันต้องบอกว่าครบเลย
ใช่ แล้วก็ ไอตัวล็อกความเร็วของคันนี้มันจับตามคันหน้าได้ สาม ระยะนะครับใกล้กลางไกลนะครับ
อ่า
แล้วก็ผ่อนคันเร่งเองด้วยนะ
ใช่นะ รู้สึกว่ามีกล้องติดรถด้วยปะ
อ่ามีไอเดียได้เสริมมาเป็นกล้องจากโรงงานนะครับ เพราะว่ามันใช้ตัวนั้นน่ะ
อ่า
เป็นตัวจับระยะ
นี่นะฮะ
นะครับ เวลาล็อกความเร็วตามคันหน้า
ใช่นะครับ แล้วก็ปัดน้ำฟงปัดน้ำฝนไฟเนี่ยเป็นระบบออโต้หมดแล้ว
ใช่ เป็นเป็นออโต้หมดแล้วนะครับ
นะครับ
ตัวพรีเมียมก็จริงนะครับ แต่ราคาเสนอขายนะครับ คันนี้อยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ห้าหมื่นเก้าพันนะ ป้ายแดงล้านแปด
ป้ายแดงล้านแปด
ล้านแปดกลางๆด้วย
นะครับ ประหยัดไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ใช่นะครับ คุ้มมากนะ แล้วก็ตัวรถน่ะก็อย่างที่ผมบอกครับ เป็นรถมือเดียว ประวัติศูนย์ทุกระยะตรวจสอบได้นะครับ
ใช่
แล้วก็โครงสร้างเดิมไม่มีชนหนัก
อ่า
ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำอ่า
อ่าฮะ ใช่ และเลขไมล์แสนห้าเอง
แล้วก็ไมล์แท้ทุกคันนะ ผมการันตีเลยว่าไมล์แท้ทุกคันนะครับถ้าไม่แท้เนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ถ้า
เอามาคืนเลย
ขับไปแล้วเนี่ย เอาเอามาคืนเลย
เอามาคืนเลย
ซื้อคืนนะครับ
นะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มีค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับผม
ใช่ ตัวนี้ก็แน่นอนเป็นตัวท็อป
นะ
หลายท่านสงสัยตัวท็อปต่างจากตัวธรรมดายังไงนะครับ ไปชมรายละเอียดข้างใน
อ่ะไปดูออปชันนะ ไปดูออปชัน
นะครับ ว่าตัวท็อปต่างจากตัวธรรมดายังไงบ้างนะครับ พอเข้ามาด้านในนะครับ จะเห็นได้เลยว่าภายในเป็นโทนสีดำเหมือนกันนะครับ
ครับ
ตัวลายไม้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เป็นลายไม้เหมือนกันหน้าจอนะ
อืม
สังเกตหน้าจอก่อนนะหนึ่งจุด
โอ้ยสวยสวย
จอเครื่องเสียงตัวนี้เป็น เจ บี แอล
เจ บี แอล ทั้งรถเลยนะเก้าจุดอ่ะ
เป็น เป็น เจ บี แอล ทั้งชุดนะครับ
ใช่
ได้ Airbag สิบ ใบ และลำโพง Subwoofer ของ เจ บี แอล อีก
ครับ
นะครับ เครื่องเสียงเราเป็น เจ บี แอล ทั้งหมดนะครับ มี tweeter มี Subwoofer อยู่ด้านหลัง
อืม
นะครับ
แล้วก็แอร์เนี่ยจะเป็น Triple Zone แล้ว
อ่า อ่า แอร์เป็น สาม โซนแบบนี้
นี่นะฮะ
นะครับ ถ้าแอร์ตัวธรรมดาจะเป็น Dual Zone นะครับตัวนี้เป็น
Dual ใช่
สาม โซนนะครับ ก็จะคือแยกซ้ายขวาแล้วก็แอร์หลัง
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอเป็น Navigator มีกรองอากาศนาโนมาให้เรียบร้อยนะครับ Wireless Charge Power Outlet มีให้ครบนะครับ
ครับผม
และที่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งจุดก็จะเป็นตรงนี้นะครับ มันจะเป็นลมที่เป่าออกจากเบาะคนนั่งคู่หน้านะครับ
อืม
มันจะเป่าทั้งด้านล่างนะครับ แล้วก็พนักพิงด้านหลัง มันจะเป่าออกหมดเลย
ก็บอกเลยว่าเย็นฉ่ำ
เย็นฉ่ำ
เย็นฉ่ำ
นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวล็อกความเร็วนะครับ
นี่ ครับ
มันจะใช้ควบคู่กับตัว Adaptive
Cruise Control
นะครับ ใช่ มันจะใช้คู่กัน พอเราใช้ล็อกความเร็วใช่ไหมถังสีเขียวมันจะขึ้น เรากดใช้ Adaptive เห็นตรงนี้ไหมครับ มันจะมี สาม ระยะเลือกได้
อืม
เลือกได้แบบนี้นะครับ อันนี้คือใกล้ อันนี้คือกลาง อันนี้คือไกล
ครับ
นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น lane keep เนี่ย
Lane keep
มันก็จะเปิดใช้
ถ้าเรียกบ้านๆก็คือล็อกเลนนะครับผมทำให้รถของเราเนี่ยไม่หลุดออกนอกเลนนะ
ใช่ อืม ถูกต้อง
พอรถเราจะหลุดออกนอกเลนเนี่ยเขาจะดึงกลับให้อัตโนมัติเลยนะครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ตัวคันนี้ก็จะได้ตัวระบบไฟสูงอัตโนมัติ
นี่
ที่มาในตัวพรีเมียมมีไฟสูงอัตโนมัตินะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เบาะด้านหลังนี่ดูเลยนะเบาะด้านหลัง
เบาะด้านหลังเนี่ยจะเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะ มีปุ่ม control เบาะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ลูกค้าหลายท่านเนี่ยชื่นชอบกันมากนะครับผมนะ ก็ตัวเบาะเนี่ยก็ปรับ
ปรับวิทยุได้เลย
เอนขึ้นได้ลงได้นะครับผมนะ แต่ว่าพับเลยไม่ได้นะครับผมนะ แล้วก็ปรับแอร์ปรับอุณหภูมินะครับปรับเครื่องเสียงได้ด้วย
อ่า อ่า
นะครับผม แล้วก็มีปุ่มกดม่านหลังให้ด้วยนะครับ แบบนี้ชืบนะครับนี่นะฮะ
เปิดปิดม่านหลังเองจากข้างหลังได้เลยนะครับ เปลี่ยนวิทยุนะครับ
ใช่ครับ
ควบคุมระบบต่างๆ
อ่า
กับตัวหน้าจอ เจ บี แอล เนี่ยได้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับผม ก็ต้องบอกว่าเป็นแบบอ่ารถระดับระดับผู้บริหารใช้งานนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
นะฮะคันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าครบเครื่องครบครันนะครับ เป็นรถเก๋งซีดานนะครับ
อ่าใช่
ทรงสปอร์ตในประเทศไทยที่มียอดขายอันดับหนึ่ง
ใช่ครับ คือเบาะไฟฟ้าเนี่ยสี่บาสี่ตัวเลยนะ
เบาะไฟฟ้าสี่ตัวเลยนะ
ข้างหน้านะข้างหลังก็ไฟฟ้า
ใช่นะครับผม แล้วก็คือทุกคนอ่ะชื่นชอบไปตรงนี้ผมเข้าใจเลย
ใช่ตัว control ข้างหลัง
นะปุ่ม control ชอบมากนะครับ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย
คือถ้าเราไม่ใช้เราปิดได้เลยนะ ปิดปุ๊บมันก็จะหน้าจอมันก็จะมืดหมดเลย
ปิดได้เลย ชึบ ไฟก็จะดับไปแบบนี้นะครับ
มันก็จะมืดลงไป
นะหรือว่าถ้าเราเปิดไว้นะครับ เราปล่อยทิ้งไว้เขาก็ดับให้เองนะ
อ่ามันจะหรี่ลงใช่ไหม
พอแบบคล้ายๆหน้าจอโทรศัพท์อะครับ
ใช่ครับ
อ่ามันพอถึงระยะเวลาที่กำหนดเขาก็จะดับเองปึ๊บเลยนะครับผม
อ่าคันนี้ก็เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันกิโล
ใช่
นะครับ ก็ราคาอยู่ที่เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับหรือว่าถ้าลูกค้าอยากได้รถสเปคนี้เลยนะครับ แต่ว่าราคาถูกกว่านี้ผมมีคันหนึ่ง
อ่า
นะครับผม
มีอีกคันหนึ่งเป็นตัวไฮไลท์เลยนะครับ
ใช่ใช่
มีอีกหนึ่งคันนะครับเป็นตัว
นะราคาแบบหายลงไปประมาณ ห้าหมื่น บาท
คันนี้แน่เลย คันนี้แน่เลย
คันนี้นะครับแต่ลูกค้าก็ต้องยอมในส่วนของตัวเลขไมล์นิดนึง
ใช่ไหม อ่า
นะครับไมล์ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น โล
ไม่แสนเก้าแต่ว่าราคาตัวรถอะแปดเก้าเก้า
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าลูกค้าไม่ต้องห่วงนะ
อืม
ผมไม่ได้เอารถชงรถชนมาขาย
ใช่ติ๊ก
เป็นรถ
เขาเรียกว่า
หน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์ตรวจสอบได้เหมือนกัน
มา ใช่ครับ
ไมล์ตรงไมล์แท้แต่ว่าแค่ไมล์เยอะ
ใช่
กว่าคันด้านซ้ายกับด้านขวาหน่อยหนึ่งเออ
ไมล์จะขยับสูงกว่า ราคาถูกกว่าห้าหมื่นก็ตามเลขไมล์ไมล์อาจจะเยอะกว่าห้าหมื่นแค่นั้น
ใช่ครับ ใช่ไมล์ไมล์เยอะกว่าห้าหมื่นราคาก็ถูกกว่าห้าหมื่นไปเลย
นะครับ จริง อ่ะถ้าเป็นผมอะผมเลือกคันนี้ผมไม่ติดเลขไมล์ด้วย
เออ
ผมติดราคา
นะ แล้วก็ผมจะบอกว่าผมอะ test ตรง test ใดให้เรียบร้อยแล้วตัวรถปกติครับ
<laughs> ใช่
โครงสร้าง
ใช่ครับ
ต่างๆปกติ แล้วก็ช่วงลงช่วงล่างดีหมด
อ่ะอันนี้ไม่ได้พูดแบบอวยนะ
นะเพราะว่า
เพราะปกติเวลาไปเอารถพวกนี้ผมจะไปกับไอตลอด
เออ เพราะว่าเราเราขับ test มา ใช่นะครับผม
นะแต่ไปด้วยกันทุกครั้งนะครับ
เป็นคนขับกลับกันมาเอง
ใช่เปิดทุกระบบที่มีใช้งานแทนลูกค้าไปหมดแล้วนะครับ
นะ ถูกต้องนะครับ ก็เราก็ต้องเช็ครถเราไงพี่ว่าเอ้ยใช้ได้ไหมปุ่มไหนเสียไหมอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ต้องเช็คให้หมดนะครับเพื่อเวลาลูกค้ามาซื้อรถเนี่ยเราจะได้มั่นใจนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ อ่า นะ
เราจะได้กล้าพูดว่าพี่มันใช้ได้ใช้ได้จริงเราลองมาให้แล้ว
เออใช่ ใช่ครับ
นะ
เดี๋ยวหลายท่านสงสัยเอ้ยทำไมราคาแปดเก้าเก้ามีอะไรหรือเปล่านี่ลองดูลองมาดูใกล้ๆเลย
นะครับ มาดูเอ้ยเดี๋ยวเปิดฟงเปิดฝาให้ดูเลยดีกว่าเออนะ
ครบหมด ครบหมดครบหมด นะครับด้านหน้าก็ระบบส่องสว่างเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับพร้อม
จะหาว่า
Daytime Running Light นะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เซ็นเซอร์หน้าสองจุดนะครับโลโก้ไม่มีแตกไม่มีหัก
เหมือนกันหมดนะผมเหมือนกับคันที่ผมรีวิวคันข้างๆเมื่อกี้
นะครับ นะรถสวยๆสีขาวมุกดู ดู
ผมไม่ได้เอาลงเอารถชนอะไรมาขายนะ
ลองดู จริงๆเราเลือกคันนี้เพราะเราจะมาจัดโปรโมชั่นนั่นแหละ
เออนะครับ
นะครับใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะคลิปนี้ใครเห็นก็ มาเอาไปได้เลย
ลูกค้ายอมไหมยอมแลกไหมไม่แสนห้าราคาเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน
อ่ะ
หรือว่าจะเอาไมล์แสนเก้าเยอะกว่าสี่หมื่นโลแต่ว่าราคาหายไปห้าหมื่นเหลือแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับตัวรถโครงสร้าง
นะครับ อ่ะฮะ ใช่ แต่คันนี้นะครับ
เราวารันตีเหมือนเดิม
ถึงราคา drop ลงนะแต่ตัวประกันเครื่องเกียร์ทุกอย่างบริการฉุกเฉิน
เรายังให้เหมือนเดิม
นะภาษีพรบจัดการให้เหมือนเดิม
ใช่นะครับผม
และแน่นอนนะครับถ้าใครอยากได้ ตัว ของแถมพิเศษก็ที่ต้นคลิปเขาใส่ไว้นั่นเองนะครับมีให้แน่นอน
ใช่ ครับผม นะดูเลยนะโชคเชิก
นะ เนียนกริป
ภายในเครื่องเดิมหมดนะครับผมนะน้ำยงน้ำยาหล่อเย็นสีชมพูใสแจ๋ว
นะครับ ภายนง ใช่เฮ้ยชมพูใสเหรอ
อ่าชมพูใสแจ๋ว
ชมพูใสแจ๋ว นะ
<laughs>
ข้างในสวยโครงสร้างเดิมนะครับกระโหลกเดิมหัวน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมเม็ดอาร์คครบ
นะดู ดูดิ เนี่ยสีแบบยังไม่ได้พ่นเลยนะดู
นะครับ นะ สามารถ
ตรงสติกเกอร์
นำ ช่างกูรูอะไรมาตรวจสอบได้เลย
ช่าง มาตรวจสอบได้เลยมามาตรวจได้ทุกคันเลยนะครับผมนะเพราะว่าเมื่อกี้
นะครับ ใช่
ลูกค้าที่จองรถไว้ก็พาช่างมาดู
อ่าใช่
ก็ไม่ติดอะไรเลยรถกินซ้ายนิดนึงเดี๋ยวต้องไปตั้งศูนย์เขาใหม่
นะครับ ผมเข้าใจได้ว่าทำไม ลูกค้าต้องพาช่างมาดูเพราะว่ารถคลาสเนี้ยนะครับราคาค่อนข้างแบบมันก็อยู่ในกลุ่มที่สูงนะครับแต่ว่าใช้แล้วยาวสบายใจแน่นอน
สูง อ่า ใช่นะครับ
พอช่างมาตรวจผมดีใจนะ
เพราะเราสบายใจ
นะครับจะได้สบายใจด้วยลูกค้าก็สบายใจด้วย
เราจะได้แบบสบายใจด้วยเออ
ผมโดนประจำเดือนหนึ่งต้องมีอย่างต่ำสามคันต้องเอาช่างมาตรวจ นะครับ
<laughs>
นะผมจ้ายินดีครับผมยินดี
ครับผมนะมาเลยมาเลยนะครับผมรับประกันทุกคัน
นะครับ คันนี้ไมล์แสนเก้าโครงสร้างข้างหน้าเดิม
สวย ใช่
ข้างในสวย
ส่วนคันนู้นเนี่ยก็สเปคเดียวกันนะครับกับคันนี้แต่คันนี้ไม่ไม่น้อยสุด
สเปคเดียวกัน นะคันนี้
แต่ว่าขายในราคาเท่ากันนะเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน
อ่าเนี่ย สามคันเราไฮไลท์หมดเลย
อืม
นะคันนี้ไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่น
ยังไม่ติดจองด้วย
อ่าคันนี้ยังว่างอยู่นะครับคันนี้ยังว่างอยู่
นะรถสวยกิฟ
นะครับคันนี้ยังว่างอยู่อุ้ยสีสวยนะ
คันนี้ไม่แสนสี่หมื่นหกพัน
ไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันนะครับราคาเสนอขายเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ครับ ห้าหมื่นเก้าพัน
ราคาจะเท่ากับคันก่อนหน้านี้
อ่า ใช่ครับนะก็มาก่อนได้ก่อนนะครับผมมาบอกไว้เลยนะว่ารถมือเดียวทุกคันนะครับรถสวยการันตีทุกคันนะครับประวัติศูนย์ทุกคันตรวจสอบได้นะครับแล้วเราก็ดูแลหลังการขายให้อีกหนึ่งปี
อ่า ถูกทางถูกต้องถูกต้อง
หรือ หนึ่งหมื่น กิโลทุกคันเหมือนกันนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับผมบอกเลยถ้าใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาตามเบอร์นะครับเพราะว่ารถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ
ถูกต้องครับนะแล้วยิ่งเป็นตัวแบบพรีเมียมพรีเมียมสีขาวนวลนวล
ใช่ คือจริงๆโฉมเนี่ยมันหายากนะ
แบบนี้ด้วย โอ้โห
ไอโฉมอ่ะมันไม่เท่าไหร่แต่ไอตัวออปชันที่เป็นไฮบริดกับไฮบริดพรีเมียมเนี่ย
เออจริงนะแล้วเราได้สีตลาดด้วย
หายากมาก ใช่เราได้สีขาวมุกมา
นะ เราได้สีขาวมุกเราได้สีดำที่เป็นสีตลาดด้วยนะครับผมแบบต้องเราต้องบอกเลยว่าไม่กลัวเลยว่าจะขายไม่ออก
ใช่ครับ อ่า ไม่กลัวครับก็แน่นอนเยอะที่สุดใน
เพราะยังไงก็ขายออกอยู่แล้ว
มีนบุรีสุวินทวงศ์ครับต้องที่นี่เลยนะครับทออโต้กับ
ใช่ครับผม
All New Toyota Camry
ใช่แล้วนะครับถ้ามาดู Toyota Camry ต้องมาดูที่บริษัททออโต้ครับรับรองว่าลูกค้าได้รถสวยคัดโครงสร้างคัดคุณภาพไม่แท้
นะครับ ใช่ครับ อ่าอ่าฮะ ใช่
ได้ไปอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็บริการดีๆจากพวกเราเหล่าชาวทออโต้ด้วยนะครับผม
ถูกต้อง ใช่ครับบริษัทติดอยู่ถนนใหญ่นะครับไปง่ายมาง่ายสุวินทวงศ์นะครับเดี๋ยวน้องขึ้น
ใช่แล้ว
insert ได้ดูนะครับมาง่ายเลยใกล้รถไฟฟ้าสีชมพูตลาดมีนบุรีอยู่ข้างหลังเรานี่เอง
ครับ ใช่นะครับนะใครแวะมาเดินตลาดเนี่ยก็แวะมาดูรถได้
นะครับ นะ ถ้ามาไม่ถูก search ไปใน Google Map ได้นะครับจะมีรีวิวของลูกค้าอยู่
อ่า
นะครับ search ได้เลยจะเห็นได้เลยว่ามีลูกค้าที่มารับรถเขาก็ใจดีทำรีวิวให้พวกเรา
อ่าทำรีวิวให้นะครับเขาก็ประทับใจนะครับในการบริการของเราประทับใจในสินค้าของเราด้วย
นะครับ ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
นะ นะครับผมวันนี้นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ
นะครับ พอหอมปากหอมคอ
All New Camry นะครับรอบหน้านะครับจะเป็นโฉมไหนหน้าไหนหรือว่าจะเป็นรถรุ่นไหน
ได้ครับ อ่ะ มาเดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะไปทำ เอส ยู วี
เออนะ
เราจะไปทำ เอสยูวีใช่เราแผนไว้แล้ว
มีแปลนไว้แล้วแหละนะครับผมนะเห็นมันเยอะดีไง
ใช่
เดี๋ยวว่าจะจับทำให้หมดเลย
นะ อันนี้คือ
นะก็รอชมกันด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
ครับผมรอชมกันด้วย นะอ่ะสำหรับวันนี้ครับผมไอทออโต้ครับแล้วก็
นะครับ ก็ผมเนทออโต้นะครับกับเจ้าตัว All New Camry ทั้งหมดนี้นะครับยังไงฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลย
ครับ
นะรถสวยๆรอคุณอยู่นะครับแล้วพบกัน สองแสน วิวกับคลิปนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ